ฮวงจุ้ยรับอรุณ กราบขอบคุณอาจารย์ ทุกคำวิเคราะห์มีความสำคัญ ได้เข้าใจมากขึ้น ได้อ่านหนังสือของอาจารย์กว่า 20 เล่มที่ซื้อมา ทำให้ได้ความรู้มากขึ้น ว่าฮวงจุ้ยสำคัญมากในการดำเนินชีวิต และจะศึกษาฮวงจุ้ยของอาจารย์ต่อไป ถ้าไม่ได้ศึกษาฮวงจุ้ยของอาจารย์ ชีวิตของผมไม่ดีขึ้นเลย กราบขอบคุณอาจารย์วรธนัท อัศกุลโกวิท
ไม้อยู่ไหน
มา
S2
ดูแนวไม้ดิ
ครับ
ตรงที่ก้อยยืนอยู่เลย
มุมพอดี
อยู่
มุมนี้ครับ
ได้ครับ
อยู่นี่ค่ะ
เข้ามุม
มุมนี้
ก็ดูดิดูความยาวของเตียงมันกินมาถึงแค่ไหนถ้าวางทะแยง
ครับ ตอนนี้ วัด
วางให้ยาก
แนว N S S N
มาแย้งด้วย
แต่มันต้องเผื่อ หลังหัวเตียงนะครับเมตร 10
เตียงได้ อ่ะเตียง90นะอันนี้เตียง90อันนี้เตียง 90
ปลายอ่ะกินนี่
อ่ะ อันนี้คือล็อกให้
2 เมตร 10 นี่ครับ
อันนี้เตียง90ก่อนตั้งฉาก
นี่ครับนี่ปลายเตียง
จริงๆนี่ตั้งฉาก อันนั้นเท่าไหร่เมตร 80ไม่ต้องเอา
2 เมตร 10 เตียง standard
แล้วขอบเตียงอ่ะ
ก็
ขอบเตียงจริงต้องอยู่ตรงนี้ค่ะ
เนี่ยครับ นี่ครับ
ต้องอยู่ตรงนี้ค่ะถ้าเฉียง NS SN
S N
ถ้าย้ายกรอบตัวนี้มานี่
ก็จะเกิดขึ้นไป
นะ เอาย้ายอันนี้
ได้ครับไม่ไปย้าย
มัน
ย้ายไม่มีปัญหาเลยค่ะไปได้เลย
ย้ายได้อยู่แล้วครับ
ย้ายได้
ดันเข้ามาได้เลย
ก็นั่นดิ
ไอเนี่ยหมายถึงฝั่งเนี้ยมันได้เหรอ
เพื่อ
หมายถึงขอบนั้นอะ
ได้ หมด
ได้หมดเลย3 บาน
หยิบมาเลย
ไม่ใช่หมายถึงขอบเตียงอันนู้นอะก็คือ
อ๋อแต่ฝั่งนู้น
อ๋อไม่ได้ ขอบเตียงจะชนขอบเตียงจะล้ำ
อ่า
และหรือ
ตรง
หรือยังไง
ไม่ อ่ะ
โอ้ดีสุดๆแล้ว
ถึงเอาออกอ่ะเอาออกก็ต้องเตียงที่มีขาลอย
ต้องเอาออก
ตัวนี้ข้างนี้ข้างเตียงข้างนี้มันจะ
เอาออก
ทุกคน
คาบเกย ตรงนี้มาหน่อยนึงครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือต้อง
นั่นดิก็ต้องเตียงที่มีขาลอย
ยกขา
ก็ขาสูง ยังไงก็ต้องมีขาอยู่แล้วจริง ห้ามเตียงที่มีขาเป็นแบบนี้ขาตรงๆอันเดียวเลยไม่ได้ ต้องมีหนึ่งสองหนึ่งขาสองขาสามขาสี่ขาไม่งั้นมันจะไม่คล่อมอันนี้
90ครับ
อืม เป็นข่าวลอย
พลิกอะ ไม่ได้
ได้ไหมได้ไหม
อืม อ๋อมันติดสายอาจจะขยับเข้าไปหน่อยแต่หมายถึงว่าอันเนี้ยคืออิงนี่เลย
ต้องเอาออกอ่ะ
ติดสาย
หมายถึงประตูนี้นะคะ
อืม ต้องถอดออก ถอดได้อยู่แล้ว
อันเนี้ยเห็นไหม
เพราะว่าถ้านอนจุดนี้ มันก็จะเป็น
49
ม้า
ใต้
เออ
งู
เหนือ แต่ว่าอาจารย์จะให้หันหัวทางไหนนะ หันไป
ม้างู
อ้าว
งูมาแพะ
ม้างูไฟ
เป็นธาตุไฟเหรอ ติดไว้ก่อน
แล้วก็จะได้ เหนือใต้
ครับ
ได้น้ำ สี่บล็อกน้ำ
ก็ ครับ แล้วก็ AW
น้ำ NW แต่ยังไงก็ต้องแยกเตียง ไม่แยกมันจะจบที่2 4
ฮะ
ครับ
แต่พอมองแยกเตียงเสร็จปั๊บผู้ชายนอนใช้เว่ย
ใช่ครับ นอน28
แล้วก็ยังได้28อีกด้วยได้ SWNE
28ด้วย ครับ
ได้จากการนอนแนวทิศ
คือได้เข้ากันได้ทั้งคู่เลย
อันนี้
ถือว่าได้พอกันเลย นะทำหนึ่งได้สอง
คำถามว่าคำถาม สมมติว่าถ้าเราจะใช้เทคนิคแบบญี่ปุ่นได้ไหมคะอาจารย์ ตอนคืนกลางเตียงตอนกลางวันบนเตียง
เอาฮวงจุ้ยญี่ปุ่นมาเล่นกูอีกแล้ว
อ้าวพื้นที่มันจำกัดอะห้องกันพอๆญี่ปุ่นเลยนะ
พับขึ้นใช่ไหมพับขึ้น
เนี่ยค่ะตอนนี้เขามีพับขึ้นใช่ไหมคะตอนคืนกลางลง
อ่า ตอนกลางลง
ได้
ได้ใช่ไหมคะ
ได้ไม่เกี่ยว
อืมโอเค
โอเคนะเพราะว่ายังไงแล้วจะได้เผื่อในเทคนิคการประหยัดพื้นที่ตอนกลางวันมันจะได้ดูโล่งสมมุติว่าถ้าเราไม่ทับถ้าเตียงผู้หญิงเนี่ยเก็บลำบากก็ไม่เป็นไรเราวางเตียงผู้หญิงไว้แต่เตียงผู้ชายเนี่ยถ้ามันอิงตรงนี้มีค่ะสมัยนี้มี
หาซื้อยากนะ มีรู้ว่ามีแต่ว่ามันค่อนข้าง
นิดหนึ่งก็ลองดู คือ
ประเภทยึด
ใช่
ยึดผนังไว้แล้ว
ผนังฝั่งเนี้ยจะทำได้
ก็ดึงออกมา
จะของเตียงผู้หญิงเตียงผู้ชายกินข้าวนี่นะคะ
มันเป็น
หนึ่ง
มันอยู่ที่เดียว
หนึ่งมีอยู่ที่เดียว
อันนี้โต๊ะจะประมาณ60เองที่วาดไว้
เนี่ยของผู้หญิงนี่ม้าก็ได้หมูก็ได้
ค่ะ
นี่
โอเค
เอาอะไร
ต้องการอะไร อาชีพการงานตำแหน่งลูกว่าไป
ต้องการ ความสำเร็จในการงานณปัจจุบันเพื่อที่จะเอามา ทำเอาความรู้จากที่ทำอยู่ตอนนี้ค่ะจากงานมาทำธุรกิจของตัวเอง คือหนูทำเว็บไซต์
ทีนี้ถ้ายังอยู่ไม่ถูก มันจบที่เตียง เพราะนั้นเนี่ย ตรงนี้ อาจารย์ว่าอาจารย์ก็วางรูปแบบไว้ให้เต็มที่แล้วนะ
ค่ะ
เต็มที่แล้ว น่าจะ ขยับเร็วกว่าเก่าเยอะ
ค่ะ
คือพลังเรามีอยู่แล้วแต่เพียงว่ามันหมดไปกับอะไร ฉะนั้น ถ้าเป็น ไม่ใช่ดวงนี้น่าจะ มากกว่านี้ อันนี้อย่างน้อยที่สุดมันไม่ดึงให้เราตก มันจะประคับประคองแต่ว่าพอเข้ายุค9ปั๊บเนี่ยคุณจะพุ่ง
49
ไอ้49ก็อย่างหนึ่งแต่เขากลายเป็นคน489ไง
489 เป็น489
ถ้าดูในแง่ของธาตุก็คือไม้เสริมไฟไฟเสริม
ไว้ ไปสุด
ดิน
ใช่ครับ
มันก็จะแข็งแกร่ง เพราะเวลาดูเราต้องดูลงไปถึงธาตุ เนี่ย มัน ยังมีนอกจากตัวเองแล้วทีนี้พอ คุณจับคู่กัน
แฟน
เจองูอีก <laughs> เจอสองอีก มันก็เลยเข้าตัว
ไปแบบอื่นๆหน่อย
เพราะฉะนั้นในตอนนี้ถึงต้อง
แยกที่นอนเลย
แยก ไม่งั้นมันจบที่เตียง ใช่ไหมพอเตียงปั๊บ โดยที่ไม่รู้เนี่ยอยู่บ้านเดียวกันถ้าไม่เคลียร์ให้มันชัดเจนเนี่ยมันก็จะเป็น2 4 2 4อยู่นั่นแหละ ตอนนี้พอเคลียร์ชัดเจนปั๊บเนี่ย ทางนี้ก็ไม่เสียได้ทางนี้ก็ไม่เสีย มีแต่ได้เพราะฉะนั้นมันต้องขยับให้เห็นแล้ว นะ มันแค่ประคองอะที่ผ่านมามันแค่แบบไปประคองไม่ให้คุณ หัวทิ่ม แต่ตอนเนี้ย ให้ขึ้นเพราะลำพังพอเข้ามาตรงเนี้ยคุณเห็นน้ำเนี่ยคุณก็ได้ไปในระดับนึงนะแต่น้ำเนี้ยมันเป็นน้ำเหมือนช่างในทิศตกเหนือ
NW
เนี่ย โดยเฉพาะ เพราะนั้นมันก็ได้อีกเราอาจารย์จัดให้คุณนอนมันก็เพิ่มอีก กินก็เพิ่มนอนก็เพิ่มเพิ่มทั้งคู่เลย นะแต่ต้อง รายงานพี่เลี้ยงเขา ว่าเป็นยังไงอาจารย์จะได้ดูแล้วจะได้รู้ว่ามันยังมีข้อบกพร่องอะไร ที่สำคัญที่สุดเนี่ยตัดเนี่ยต้องตัดให้ขาด ถ้าตัดไม่ขาดเนี่ยมันก็จะเป็นประเด็นอยู่นะ โอเค จบ